จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกท่านจ้า น้องหมูตุ๋นจ้า มื้อนี้น้องหมูตุ๋นเพิ่นได้รับของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะเนาะ เพิ่น <laughs> เป็นอิหยังนี่จ้า เป็นเปลนอนบ่
เป ปูเป
เอายึดติดกับกระจกนี่จ้า
ปูเป
เพิ่นได้รับของฝากจากผู้ใหญ่ใจดี ของก็มาฮอดมาถึงแล้วเด้อจ้า
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ก็ประกอบร่องเบิงนะครับผม
ใจบ่น้องสมมีหยังแหน่
ของเพิ่งมาหอดนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีครับผม ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เมตตาและเอ็นดูน้องสมกับน้องหมูตุนนะครับผมของก็เพิ่งมาหอดนะครับ นี่ก็จะมีกระเป๋านะครับผมนี่กระเป๋าพอดีได้นะครับเดี๋ยวไว้ใส่ไปทำหมันนะครับผม จักน้อยนี่แหละครับจะได้ไปพาน้องสมกับน้องหมูตุนไปทำหมันนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังยากนะครับกำลังยากน้ำหาป่าอยู่นะครับผม หาป่าหาเงินอยู่นะครับ จักน้อย
เร็วนี่ล่ะจ้าสิพาน้องไป
นะครับเร็วๆนี่แหละ จะมีขนมนะครับผม เอานมแมวนะครับ
ผู้ตรวจสอบสินค้า
แล้วก็จะเป็นอุโมงค์นะครับผม นี่อุโมงค์มาอีกแล้ว เนี่ยมีอุโมงค์แล้วทีหลังมีอุโมงค์แล้ว
โอ้
โอ
อุโมงค์แหม้
แหมอุโมงค์
มาเร็วมาเร็วผู้ตรวจสอบ
เบิ่งรถดำอยู่ลาเบิ่งรถดำอยู่
นั่งเพิ่งรถดำอยู่จ้ะรถแกดินมา
นั่งเบิ่งรถดำ ขึ้นล่องเบิ่งไปขึ้นล่องเบิ่งรถ
เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามาแม่น้องสมขอบคุณจ้าว่าเด้อ โอ้ยคักขนาด
เอาในอุโมงค์แล้วบัดนี้เอา
<laughs> ตีกันซะเนาะ
อุโมงค์แล้วบัดนี้เอาเข้าไปลัดกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ดีใจคักเด้ มีของฝากทุกมื้อจ้าสองสาวของเฮา
มีของมาทุกเมื่อ
ว่าแต่ FC เมตตาจ้ารับเอาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างจ้าบ่เลือกบ่หยัง ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ
ทันทีเลยเรียนเลยแล้วเขาเป็นแล้วว่าอุโมงค์ จุ๊จุ้ย
อ้าวหยอกกันแล้ววันนี้เขาอุโมงค์เนี่ย ของก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะจ้ะเนาะ
มีของมาทุกวันเลย อีหล่านี่
อีหลาส้มอีหลาหมูตุ๋น เอาอีหลานี่คือบ่เข้าวะ
ได้
น้องเพิ่นเด้น้องเพิ่นเด้อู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 ้น้องเพิ่นอยู่ทางไหนนะ
เฮ้ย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 
ตะตุนตะตุน
เฮ้ยกำลังนั่งมาดอยู่จักหน่อยครับ
อีแม่จับแน่อีแม่จับแน่อีแม่จับแน่ ไปหาน้องไป
โอ้เอามา กันซื้อก็สิหลายบาทอยู่ที่นี่เนาะ ขอบุญขอบคุณนะครับผม ที่เมตตานะครับ
กำลังหยอกกันจ้า
นี่ก็ขนม เอาไว้กินยามมื้อแลง เก็บไว้
น้องตูนเอ้ย น้องตูนเอ้ย ปึ้งปึ้ง จับแน่นี่จับแน่นี่จับได้ป่ะนี่แม่จับได้ป่ะนี่อ้าวจับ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 
มีกระจก มีอูเปไว้ส้มวิวพร้อมเลย
โอ้เพตีกระจกชมวิวดิ
อูเปที่กระจกส้มวิวคงยังเคยเห็นเนาะ <laughs> งงประกอบอยู่ตั้งโดนนะครับผม วันแล้วเพิ่นซองหากันแล้ว
ตูนเอ้ย
เอา ครับผม ประกอบอันนั้นแล้วพอดีนะครับผมมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ย่างออกไปหน้าบ้านห้องยังประกอบตัวหันเสร็จนะครับเพิ่งมาส่งตัวหันมาอีกแล้วครับบัดนี้ ผมเลยแกะเบิ่งเนาะสงสัยว่าอีหยัง สายจูงครับบัดนี้ <laughs> แบบเป็นเสียกักนะครับ แกะให้เบิ่ง นี่ แบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบเสียนะครับผม โอ้ยมาดูครับของน้องสมมาเลงขนาดเลย ไว้ซะนี่จำเฮี้ยนได้เลย <laughs> นี่นะครับผมเป็นเสียกักนะครับ มันก็จะเป็นสายตัวนี้คือกันนะครับของน้องสมกับห้องน้องหมูตุ๋นนะครับผม นี่ มาไม่ไหมนะครับสดๆร้อนๆเลยนี่ เนี่ยสองตัวนะครับแล้วก็เป็นสายนะครับผม ประกาศขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ยเนาะดีใจแท้นี้ มีแต่ผู้หักแต่ว่าฮะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาครอบครัวน้องสมเนาะจ้ะเนาะ
เจริญรุ่งเรืองนะครับ
เพิ่งน้ำพอแล้วจ้าบัดนี้
ให้ร่ำร่ำรวยๆในหน้าที่การงานนะครับผมนะฮะของไผเอ่ยของไผเอ่ย ของไผเอ่ย ของไผเอ่ยอีลาอยากได้นี่วะนี่วะน่าอยากได้นะ พี่เนี่ยให้นะ
เอาไปหยังบัดนี้
ไปแล้ว
ไปหยังไปหยัง
โซ่โซ่แล้วมันนี่
นอนปั๊บเฮ้ย สบายใจจัง
นี่ โอ้ย ใส่จูมามีไหมบ่มือนี่บัด เบิดไป
เพิ่นกำลังอ้วนขึ้นจ้าน้องส้มนี่ก็หนัก3 กิโลแล้วจ้าก็ได้ถามเข้ามาเนาะจ้ะเนาะน้องส้มหนัก3 กิโล น้องหมูตุ๋นนี่สิอยู่ระหว่าง 2 โล 2 โล
2 โล 7
3
เนาะ
ท่านอนน้องส้มจ้า แต่ละมื้อท่าเพิ่นนี่จักท่าหยังแน่ น้องส้มเอ้ย น้องส้มส้มโอ้ยท่านอนแหม หลายท่าหลายทางค่ะเด้ คุณหนูส้มส้ม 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 โอ้ เอ้ย เอ้ย ฮักแฮงแพงหลายเด้ คุณหนูส้มส้ม เพิ่นจ้าท่านอน เพิ่นจ้าท่า